ยาบาลนะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้คุณย่าจะเดินเล่นเหรอครับ
จ้าอยู่แต่ในบ้านมันอุดอู้ก็อยากจะมาเดินเล่นซะหน่อย
ดีครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเดินเล่นเป็นเพื่อนคุณย่าเองครับ
อ่ะ ไป
ผินจะไปทำอะไรก็ไปทำนะ
ค่ะ แหม รีบไปใช่นะเบื่อฉันบ่นหรือยังไง
เปล่าค่ะ ก็คุณโอม
จะไปไหนก็ไปเถอะไปฉันจะเดินเล่นกับหลานชายฉัน
ค่ะค่ะ
ไปโอ่ง โอ่งไม่เบื่อคนแก่เหรอลูกฮะคนแก่เดินงุ่มง่ามอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่เลยครับคุณย่าอย่างคุณย่าเนี่ยนะฮะเดิน shopping center ได้สบายสบายเลยครับ ว่างๆผมชวนคุณย่าไปเดินช้อปปิ้งกันนะครับ
ยังอ่องเหรอจะมาควงย่าแหมควงหน้าโนนไปไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้หน้านวลๆที่ไหนเขาอยากจะไปกับผมแล้วครับคุณย่า
แหม มีแต่ผู้หญิงนะเขาอยากจะควงกับโอ่งเท่านั้นแหละใครเขาไม่มาปฏิเสธหลานย่าหรอก นอกจากโอ่งกับแอะเนี่ยนะนอกจากมีหน้าตาดีการศึกษาดีแล้วก็ยังมีมรดกอีกตั้งมากมายเชียวนะ <laughs> ตาโอ่งอะเหมือนคุณปู่มากรู้ไหม คุณปู่นะร่ำรวยมาก พระพานเนี่ยแทบว่าจะไม่แตะต้องสมบัติของคุณปู่เลย สมบัติคุณปู่ทั้งหมดเนี่ยย่าว่าจะยกให้หลาน ถ้าผู้หญิงคนไหนไม่รักโอ่งย่าว่าโง่ละ
แต่มีผู้ใหญ่บางคนนะครับ แสดงความรังเกียจ ถึงขนาดไม่ยอมให้ลูกสาวเขาคบค้าสมาคมอะไรกับผมเลยครับ มันทำให้ผมสงสัยว่าบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรเสียหาย หรือมีใครบางคนเนี่ยทำความเสื่อมเสียจนน่าอับอายเอาไว้ คุณย่าทราบใช่ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อใช่ไหมครับ หรือว่าใคร
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละ
ท่านก็
นี่โอ่งไม่ต้องมาถามอะไรย่าทั้งนั้น โอ่งไม่จำเป็นจะต้องรู้ถึงเวลาแล้วโอ่งจะรู้เอง แต่ถ้าไม่รู้ได้มันก็เป็นการดี
แต่ผมอยากจะรู้นี่ครับ เพราะว่ามันสำคัญกับผมมาก มันทำให้ผมแบบ
นี่โอ่งย่าบอกว่าไม่ต้องถามย่าขอร้องได้ไหมว่าโอ่งไม่ต้องมาถามอะไรย่าทั้งนั้น